ก่อนจะนอนนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมลืมพูดประโยคนี้กับนางเอกครับ ด้วยวันนี้ก็ อ่า เขินด้วยที่เอาของมาให้นะครับ แล้วผมก็แอบดูของแล้วว่าคืออะไร แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาเปิดพร้อมๆกันนะครับ ขอพูดคำนี้แล้วกันครับ วันนี้ลืมพูด อยากพูดมากเลย แต่ไม่กล้าพูด ผมยอมรับนะครับว่าผมผมชอบนางเอก แล้วก็ชอบความเป็นตัวของนางเอกมากที่เขาแข็งแกร่ง วันนี้เห็นน้ำตาเขา ผมยอมรับนะว่าว่าวันนี้ผมทำให้นางเอกนอย แต่ผมไม่บอกว่าเรื่องอะไร ผมรู้สึกผิดมาก ผมทำให้นางเอกนอย นะครับ ใช่ผมทำให้นางเอกนอยวันนี้ แต่อยากบอกว่าก็ชอบเขาแล้วก็แคร์เขามากนะครับ แค่นั้นแหละ เป็นกำลังใจให้กันสุดท้ายแล้ว การพูดคุยการเข้าใจกันก็เดินหน้าต่อกับการทำงานได้ดีที่สุด นะครับผมวันนี้อาจจะถูกใจบางท่านไม่ถูกใจบางท่านรอดูโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับผมแต่วันนี้เราทำงานอย่างเต็มที่ทุกคนเต็มที่กับวาเลนไทน์ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับ วันนี้นางเอกน้อยผมครับและผมก็น้อยๆด้วยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นประเด็นที่จะมาให้เสียงานนะครับ แต่เล่าทุกคนฟังผมก็แมนๆพูดเลย ชอบนะครับนางเอกจบ
คุณ คุณ คุณตื่นได้แล้วคุณ ทำไมน้ำตาคุณไหลหรือว่าคุณร้อนอ่ะ
ฮะ
คุณร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฝันหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ต้องร้องนะ ผมไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมานะในชีวิตของคุณน่ะ แต่ผมรับรู้ได้ว่า อย่างน้อยในสิ่งที่ผมทำเมื่อกี้ไป มันอาจจะดูเป็นผู้ชายล่วงเกินคุณหรือเปล่าแต่ไม่รู้แต่ผมว่า มันทำให้คุณน้ำตาไหลได้ คุณอาจจะไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่คุณจงรู้ไว้คุณยังมีพี่ชาย คุณยังมีครอบครัวที่อยู่ข้างๆคุณ ในแววตาผม คุณแข็งแกร่งมาก จนบางครั้งคุณไม่เคยยอมอ่อนแอให้คนอื่นได้เห็นเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แข็งแกร่งแบบนี้มันดีที่สุดแล้ว อ่อนแอร้องไห้บ้างระบายบ้าง และเดินต่อ สิ่งที่คุณรักคือหน้าที่การงานของคุณ และสิ่งที่คุณรักที่สุดหัวใจเลย คือครอบครัวของคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว อดีตเป็นปัญหาของใครไม่รู้แต่ปัจจุบันน่ะ มันเป็นความสุขของคุณ เอาน้ำตาอันเนี้ยเช็ดมันทิ้ง และยิ้มให้มันซะ ว่ามันทำอะไรผู้หญิงที่ชื่อแพรวพราวไม่ได้อีกแล้ว สู้ๆครับ ไม่ร้องนะ
เฮ้ย เบนซ์ ไอ้ซันอยู่ไหนวะ
คุณอย่าร้องไห้เดี๋ยวพี่ชายคุณเห็นนะ
ก็นอนอยู่ในห้องไง
ห้องมึงเหรอ
เออ ก็นอนเมื่อกี้ก็นอนอยู่ด้วยกันเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา
อ๋อ
เออเดี๋ยวอยู่ข้างนอก
นะคะก็ ขอ ความส่งความ รู้สึกนะคะผ่านช่อ ดอกไม้ช่อนี้ให้กับ
ครับ
พระเอกนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ Happy Valentine นะคะ
อ๋อของผม
เป็นช่อดอกไม้สีแดง
ครับ
ขอให้มีความสุข
ครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีแล้วก็ ไม่เกี่ยวกับวาเลนไทน์ซึ่งสิบสี่กุมภาแต่ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน
ครับ
นะคะไม่เกี่ยวกับวันนี้วันเดียวแต่ขอให้มี ความสุข ตลอด ตลอดไปในทุกๆวันด้วยนะคะนี่คือเป็นช่อดอกไม้เป็นช่อแรกที่แพรวได้ส่งให้พระเอกนะคะ
ครับ แล้วชอบผมวันนั้นอยู่ไหมครับ
ฮะ
วันที่ของงานเสียแปงอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะอยู่อยู่ค่ะแล้วก็คือที่ที่จริงพระเอกคือให้ให้แพรวแล้วตั้งแต่วันที่แปดนะคะผู้ใดมัดโบนี่สูงมาบ่มี
อ๋อยังอยู่นะครับ ครับ
โอ้ยแต่มันบ่มีศิลปะ
ไม่เป็นไร ครับผม
เหมือนกูเป็นลมตดยังไงก็ไม่รู้นะนั่ง
อีพี่เบนมึงเป็นลมตดกูเป็นลมขี้เลยแหละ
อ่ะ ที่จริงที่ผ่านมาวันที่แปด
ครับ
วันที่แปดที่ผ่านมาพระเอกก็ได้ให้กำไรนะเป็นวันแห่ง เดือนแห่งความรักเป็นวันพิเศษที่ให้แล้วนะคะแต่วันนี้แพรวก็ขอมอบ
ครับ
อ่ะ ให้พระเอกในวันนี้นะคะจะเป็นอะไรนั้นก็
ไป
ให้ให้แกะดูเองหรือจะแกะ
ครับ
เออ
ตอนนี้ก็ได้
อาแกตอนนี้
เดี๋ยว
ฮะ
เลย
ผมไปแกะเองดีกว่าครับผม
ไม่
อะไรครับ
ไม่
อะไรฮะ
ไม่
ไม่ครับเพราะว่าผมไปแกะครับผม
ที่ว่าแกยังสามพันกว่าคนนี่เขารอดูนี่
อะไรนะ อ่ะได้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 อ่ะแล้วแต่
ไปแกะไปแกะที่หลังดีกว่า
เอาเหรอ
ครับผมอายอยู่ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร
โอ้
ครับ
อันนี้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ปีแรกนะคะที่มอบให้กับพระเอกซึ่งเขาก็ให้เรามา
ครับ
เยอะแล้วแหละแต่วันนี้ก็เป็นวันเป็นวันที่เป็นปีแรกของวันวาเลนไทน์ที่เราจะมอบให้พระเอกนะคะก็ขอบคุณน้องก้อยด้วยที่เป็นธุระให้ในวันนี้นะคะจะเป็นอะไรนั้นก็
อ๋อไม่เยอะหรอกครับ ครับ
รอลุ้นกันหรือจะเปิดตอนนี้ก็ได้หรือจะเปิดทีหลังก็ได้แล้วแต่พระเอกเลย
โอเคครับ เปิดที่หลังครับผม ผมไปอัดคลิปเปิดคนเดียวครับผม
ได้ เหรอ
ใช่ครับ
ได้
ครับผม
ไม่มีใครคิดจะให้อะไรกูบ้างเลยเหรอ
โอเค
ฮะ
ขอบคุณนางเอกมากๆนะครับขอบคุณมากอยากให้เป็นพลังบวกซึ่งกันและกันครับขอให้สู้ๆเช่นกันขอบคุณของขวัญดอกไม้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
ผมว่าทุกอย่างมันมูลค่าไม่ได้สำคัญอะไรนอกจากเราให้ด้วยใจแล้วก็ รู้อยู่แก่ใจว่าเอ้ยนี่เราตั้งใจอยากจะให้เขานะมูลค่าช่างเถอะครับเราคิดจะให้คนอยู่ที่สิ่งของที่เราตั้งใจที่จะมอบให้ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับสู้ๆครับ
ก็ขอบคุณพระเอกที่เข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งของแสงทองแล้วก็ ก้าวเข้ามาในจุดนี้นะคะซึ่งเจออุปสรรคมากมายแล้วก็ดราม่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเข้าเข้ามาจุดนี้แล้วเขาจะเจออะไรบ้างแต่เขาก็เต็มใจแล้วก็ยินดีที่จะรับในทุกๆอย่าง
ครับ ครับ
นะที่เขาก็ต้องมีความอดทนมีความเข้มแข็งอ่าก็ขอขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่อ้าแขนแล้วก็ยอมรับในตัวเขาณวันนี้อนาคตสิ่งเดียวเลยที่แฟนคลับต้องการก็คือความจริงใจที่ที่มอบให้กันและกันแล้วก็สิ่งที่ตั้งแต่เขาเข้ามาแล้วก็วันนี้แล้วก็อนาคตคือแฟนคลับเขาจะรู้และสัมผัสได้เองในการกระทำนะคะไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการกระทำที่เขาได้กระทำนะเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านเลยที่เข้ามาให้กำลังใจ support ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพระเอกที่อดทนในเรื่องของดราม่าหรือว่าอะไรต่างๆที่เข้ามา
ครับ ครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับก็ดีใจครับก็ช่างเถอะครับทุกอย่างก็เดินต่อแล้วก็มีความสุขทุกคนในองค์กรบ้านแสงทองแสงทองเหมือนกันครับซึ่งการที่ปรับตัวเข้าหากันมันค่อนข้างที่ก็ง่ายแหละแต่บางท่านหรือว่าหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจกันอาจจะมีเอ้ยทำไมต้องแบบนี้ด้วยทำไมต้องไปเข้าใจผิดในมุมแต่ละคนผมว่าสำหรับผมนะคุยได้ทุกเรื่องครับเราคือมาอยู่บ้านในหลังเดียวกันเราคุยกันดีกว่าครับเพราะว่าคนที่หนักใจคือผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ครับเรารักกันเรายิ้มให้กันดีกว่ามันคือพลังสิ่งเดียวกันที่พูดนี่ไม่ใช่มีปัญหาใครนะครับเราพูดเอาไว้เป็นสิ่งกลางที่ดีที่สุดและเรื่องข้างนอกผมว่ามันก็คือข้างนอกเพราะงานที่ได้เข้ามาเราเจอในทุกวันคนที่ว่าเราเราไม่ได้เจอเขานั่นคือความสุขของเราที่เราทำอยู่ครับขอบคุณทุกคนครับรักทุกคนนะครับด้วยใจจริงครับขอบคุณครับ
มีปัญหาอะไรมาคุยกันใช่ไหม
ไม่คุยแต่กับคุณผมไม่คุย
พี่ พี่ยืมเงินหมื่นเนี่ย
ฮะ